สวัสดีค่ะพี่ติ๊ก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นไงคะวันนี้เรียกว่าจริงๆซีรีส์ ของเราประสบความสำเร็จมากแม้กระทั่งแบบรอบ special ก็ยังบัตรขายหมดในเวลารวดเร็ว
ก็ดีใจดีใจแทนน้องๆด้วย เพราะว่า คือน้องๆเองก็คงแบบว่าคาดหวัง เราเองก็คาดหวัง แล้วก็เมื่อเห็นการขายบัตรหมดเนี่ยรู้สึกว่า เราก็ส่งทุกๆอย่างมาถึงฝั่งฝัน เพราะว่าเราคนทำงานอะเนอะก็อยากให้ทุกอย่างมันออกมาดีที่สุด ไปถึงฝั่งอย่างดีที่สุด แล้วก็ทำทุกอย่างแบบเต็มร้อย เพราะฉะนั้นเมื่อเห็นงานที่มันประสบความสำเร็จทุกคนชื่นชอบอ่านคอมเมนต์ต่างๆ แล้วรู้สึกว่า คอมเมนต์เหล่านั้นน่ะมันเป็นพลังบวกให้กับเราไม่ว่าจะแบบงานต่างๆ ที่จะบอกว่าบ้านดาวเหนืออย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยมันมีความรู้สึกว่ามันคือ fulfill การเติมเต็มของคนทำงาน แต่สำหรับในส่วนของน้องๆนี่คือแบบน่าจะเต็มที่กันมากๆค่ะ ก็คงจะแบบน่าจะดีใจกันสุดๆ
อ่าเรียกได้ว่าปีหน้าอย่างนี้เราจะแบบว่ามีแบบจัดเต็มกว่านี้อีกไหมคะ
มันก็คงต้องต่อ <laughs> คงถอยหลังไม่ได้ แต่ว่าเวลาทำก็คือติ๊กก็พยายามจะทำให้มาตรฐานเนี่ยเป็นเหมือนเดิม แล้วก็ค่อยๆมากขึ้นไปเรื่อยๆด้วยพยายามจะอุดรอยรั่วทุกรูทุกรู ก็คือ เราก็พยายามอ่านคอมเมนต์นะว่าอะไรที่เราขาดอะไรที่เราเกินอะไรที่รู้สึกว่า เขายังต้องคนดูต้องการจากเรา คนดูยังต้องแบบว่าชื่นชอบแบบนี้สไตล์นี้หรือมีคอมเมนต์อะไรมาเนี่ยเราพยายามจะเอามาพัฒนาเอามาปรับปรุงเอามาแก้ไขและเอามาแบบเป็นส่วนผสมในการที่จะทำก้าวต่อๆไป ไม่ว่าในเรื่องของงานเบื้องหลังของน้องๆ หรือว่าจะเป็นงานของซีรีส์เรื่องใหม่ๆที่จะพัฒนาเกิดขึ้นเนี่ย เราก็สามารถเอาไปต่อยอดกับคอมเมนต์เหล่านี้ได้ว่าเอ้ยเราขาดอะไรไปบ้างนะเขาชอบอะไรกันนะแนวทางเป็นแบบไหนชอบสไตล์ไหนชอบอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันทำให้รู้สึกว่ามันเป็นพลังบวกที่เมื่อเราไปอ่านแล้วรู้สึกว่าทุกคน enjoyment กับเราทุกคน enjoy กับงานของเราตรงนี้มันรู้สึกว่ามันเป็นพลังบวกที่ดีอะค่ะ
อืม ที่เห็นแน่ๆคือสำหรับปีหน้าคือ fan meet ของจินนี่กับเจน่า
อือหือ
เราจะแบบรูปแบบมันจะฟูขนาดไหนคะ
เด็กเล่นซะใหญ่เชียว <laughs> ต้องบอกว่าโอ้ตอนแรกที่เราว่าจะเป็นแฟนมีตค่ะแล้วก็ไปมาๆนะคะสองสาวของเราขึ้นแบบประกาศเลยทันทีว่าแฟนคอน
อ๋อ
อีแม่ก็งงมากค่ะ <laughs> ว่าอ้าวตกลงจะเป็นรูปแบบนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยคือก็แบบว่าอ่ะจะเป็นรูปแบบไหนเราก็จะทำให้มันเต็มที่
อ่า อ่า
ในรูปแบบของที่จะจัดเป็นแฟนมีตก่อนให้เขาแต่ว่าก็จะผสมในรูปแบบของคอนเสิร์ตเล็กๆให้กับเขาด้วยค่ะ
เรียกได้ว่างานนี้ก็จะมีทั้งแบบว่าขนมาเต็ม steam เลยไหมคะพี่ติ๊ก
ด้วยความเป็นติ๊ก
หน้าผมจัดเต็ม
ด้วยความเป็นติ๊กอะเนอะที่มันลงมาขนาดนี้แล้วเราก็คงแบบต้องไปต่อแบบเต็มที่ ก็ลุยเต็มที่ว่า ใครชอบแบบไหนมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือจะทำแนวไหนเนี่ยรับรองว่าจะต้องแบบว่าให้ทุกคนแบบได้รู้สึกว่า ตื่นตาตื่นใจและตื่นเต้นไปกับโปรเจกต์ของเรา
อ่าแสดงว่าเราก็แบบว่าแฟนๆต้อง warm นิ้วแล้วก็เก็บเงินรอเลยไหมคะเร็วๆนี้
เตรียมตัวรอเลยค่ะ เพราะว่าจะเริ่มปล่อยบัตรกันแล้ว เพราะว่า ด้วยความสวีทของเขาทั้งคู่ <laughs> แบบว่าและเหมาะกับธีมในวันที่ 14 กุมภาที่เราจะมีงานนะคะ เป็น จะเรียกเป็นแฟนคอนดีหรือเป็นแฟนมีตดี เอาเป็นผสมกันเนี่ยค่ะ สองอย่างเนี้ยรู้สึกว่าเราจะทำให้มันเต็มที่ ให้มันยิ่งใหญ่ให้มันอลังการสมกับที่ทุกคนรอน้องๆ
อ่าค่ะ
ค่ะ เราก็พยายามจะเติมเต็มตรงนั้นให้แบบดีที่สุดค่ะ
แล้วอย่างนี้แบบว่าเรื่องสอง
เรื่องสอง ทำอยู่เก็บตังค์หน่อยสิหลายหลายอย่างมากเลยไม่ให้เก็บตังค์เลยเนี่ย ก็ยังมีโปรเจกต์ให้น้องๆนะคะ แล้วก็น้องๆในบ้านทุกคนด้วย แล้วก็ของจินนี่เจนน่าเองก็มีโปรเจกต์ มีซีรีส์ต่อ แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้กำลังเลือกว่า เราจะเอาเรื่องไหนลงก่อนหลังดี เพราะว่าเราก็พยายามจะสะสม นิยาย
เออ
พยายามที่จะแบบ เอ๊ะ เราจะเอานี้ลงก่อนไหมนะ จะเอาอะไร จริงๆ แต่น้องมีเรื่องที่จะลงแล้วเรียบร้อย
แสดงว่าพี่ติ๊กมีในใจให้จินนี่กับเจน่าแล้ว
มีแล้ว
เออ
มีแล้วแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้บอกตอนนี้ เพราะว่าอยากจะรู้แบบว่า เดี๋ยวจะมีงานในการแถลง line up
อ๋อค่ะ
อีกทีหนึ่งว่า line up ของเราเนี่ยบริษัท
ของบ้านนอตเลยใช่ไหมคะ
ของบ้านนอสตาเนี่ยค่ะ
แสดงว่ามันจะไม่ได้มีแค่จินนี่เจน่าแปลว่าเราจะมีโอกาสเห็นมิวเรเน่ ในเรื่องแยกด้วยไหมคะ
ก็ไม่รู้เนอะ ถ้าเห็นลูกๆติ๊กในบ้านเนี่ย ติ๊กว่าติ๊กต้องทำให้ลูกๆในบ้านติ๊กเนี่ยมีงานทุกคน
อืม
ติ๊กจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ก็จะเก็บรายละเอียดให้เขาทุกคนเพื่อให้เขารู้สึกว่าเขามาอยู่บ้านเราแล้ว เขาจะต้องไม่เสียใจแล้วก็ไม่ผิดหวัง
แปลว่าแบบเราอาจจะปีหน้าก็น่าจะมี plan ของมิวเน่ด้วยเหมือนกัน
ก็ มี plan กันค่ะ
แฟนๆบางคนลุ้นว่าเอ๊ะมันจะเป็น จักรวาลต่อเนื่องหรือว่าเรื่องใหม่อะไรอย่างนี้พี่ติ๊กพอแบบ spoil นิดๆได้ไหมคะ
โอ้ยอยาก spoil <laughs> แต่ก็อยากให้ไปดูใน line up แต่ว่าปีหน้าเนี่ยก็ plan ไว้ว่าก็ไม่ต่ำกว่า 5 เรื่องอยู่แล้วค่ะ
โอ้โหแปลว่าเราจะทั้งปีเลยปะคะ
ก็ทั้งปีค่ะ
อันนี้นี่รวมในส่วนของ 4 Element
รวม 4E ด้วย คือก็ 4E เนี่ยก็คือ 4 แล้วก็มีต่ออีกประมาณสัก ก็ให้ครบทุกคู่ค่ะ
อ่ะงั้นขออนุญาตถามพี่ติ๊กในส่วนของ Four Element หน่อยว่าแต่ตอนนี้ได้ที่แบบมี announce ในการประกาศออกมาว่าตอนนี้ทางเราเป็นผู้ดูแลทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ค่ะ อือหือ
ในส่วนการถ่ายทำตอนนี้มันได้ดำเนินต่อไปยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้ในส่วนของรายละเอียดที่ทั้งทางฝั่งของตัวน้องเองนะคะ ทางฝั่งตัวค่ายที่ ทางค่ายที่เขาแบบว่ามี conflict กันอยู่เนี่ยเขาก็เคลียร์หลังบ้านกันไปนั่นเป็นส่วนของเขาแต่ในส่วนของด้านบริษัทของเราที่ดำเนินการต่อคือในการถ่ายทำซีรีส์ก็ยังมีการดำเนินต่อไปแล้วก็เห็นน้องประกาศแล้วเนอะว่าจะกลับมาถ่าย 4E เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ตามนั้นแต่ว่าเรื่องหลังบ้านเนี่ยเป็นเรื่องของ
การจัดการภาย
ทางการจัดการนะคะ ในส่วนของเราเนี่ยจัดการตามความประสงค์ ของน้องเรียบร้อยแล้วว่าน้องต้องการแบบไหน นะคะแต่ว่าในส่วนของหลังบ้านของน้องกับอีกทางบริษัทเนี่ยให้เป็นส่วนของหลังบ้านของเขาซึ่งอันนี้ที่เป็นอยู่ในส่วนของการทำงานเบื้องหน้าที่จะต้องแบบว่า go on ต่อไปและแน่นอนว่าโปรเจกต์ Four Element เนี่ยมันจะต้องดำเนินต่อไปแล้วก็ทุกอย่างยังเหมือนเดิม plan เหมือนเดิมในการที่จะออกอากาศในการที่จะดำเนินเรื่องทุกอย่างยังเหมือนเดิม
เรียกได้ว่าแฟนๆ 4E ก็คือเตรียมรอรับชมได้เลย
ใช่ค่ะแล้วก็ หนึ่งรอรับชมได้เลยต้นปีนี้ก็เริ่มฉายกันแน่เอ้ยต้น
ต้นปีหน้า
<laughs> มันจะจบแล้วต้นปีหน้านี้ค่ะอีกไม่กี่เดือนอ่ะเดือนเดียวก็จะต้นปีละ
ใช่ อีกไม่กี่วันนี้
อีกไม่กี่วันก็จะต้นปีแล้วก็คือก็เตรียมรับชมในต้นปีหน้านี้ได้เลยค่ะแล้วก็ค่ะ
เห็น บอกว่ามีแบบก่อนที่จะได้รับชมเราอาจจะได้มีกิจกรรมอะไรสำหรับแฟนๆบ้านวาทินวานิชก่อนหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ก็มีแบบอาจจะเชิญพี่ๆสื่อทุกคนเชิญ แฟนคลับทุกคนของทุกคู่ทุกบ้านนะคะก็เราอาจจะมีเป็นอีเวนต์เล็กๆนะคะในการเปิดบ้านก่อน
เล็กๆจริงป่ะคะ
เล็กๆก่อนค่ะ <laughs> ในการเปิดบ้านแนะนำสี่พี่น้องกันก่อนค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
อืมอันนี้พี่ติ๊กพอจะแบบบอกวันหรืออะไรหรือ spoil วันได้ไหมคะ
ก็ถ้าว่างกันนะคะถ้าไม่ผิดโผไม่ผิดแผนที่ในเรื่องคิวของน้องๆแล้วก็ในการจองสถานที่ต่างๆก็เชิญนะคะวันที่ 11 มกราคมนี้ค่ะ
โอ้
กับเปิดบ้านของวาทินวณิชด้วยค่ะ
เรียกได้ว่าสุดท้ายแล้วให้พี่ติ๊กฝากแฟนๆด้วยค่ะสำหรับทั้งงานวันที่11แล้วก็ line up ที่จะเกิดขึ้นของนอสตาร์ด้วยค่ะ
ก็ ฝากทุกคนด้วยนะคะเพราะว่าก็ยังมีอีกหลากหลายเรื่องหลากหลายอรรถรสนะคะที่จะมารอแบบว่า ในปีหน้าทั้งปีให้เติมเต็มให้เติมอิ่มการชมซีรีส์แบบกันจุกๆกันไปเลยนะคะก็มีหลากหลายสไตล์ก็รอดูว่าใน line up ปีหน้าเนี่ยทางบริษัทนะคะจะประกาศว่ามีเรื่องอะไรกันบ้างอีกนะคะแต่ว่าตอนนี้ยังประกาศไม่ได้เพราะว่ายังไม่ถึงเวลา <laughs> แต่ว่ามีให้กับน้องๆทุกคนแน่นอนค่ะแต่ว่าจะเป็นเรื่องแนวไหนใครเหมาะกับอะไรเนี่ยค่ะอันนี้อาจจะต้องขอช่วง line up ในปีหน้าที่จะประกาศกันแต่ว่าถ้าใครว่างก็ชวนนะคะถ้าอย่างที่บอกว่าไม่ผิดโผ ผิดแผนในการจะจัดหาสถานที่ก็ดีนะคะหรือว่า จะในเรื่องของคิวต่างๆถ้าลงตัวก็คือวันที่ 11 มกราคมนี้นะคะไปโพล็อกด้วยกันค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ